สวัสดีครับผมจักรทูทีนะครับวันนี้มามืดๆนะครับ เราจะมาส่องเห็ดกันนะครับ ดูสิครับจะได้มีเห็ดไหม จะหาเจอกับเขาไหม ไม่เคยส่อง นี่นะครับบรรยากาศ มืดๆ นี่ครับยังไม่เจอครับโอ้เจอแล้ว นี่นะครับท่านผู้ชม กินได้ไหมเห็ดนี้ เดี๋ยวค่อยไปคัดตอนกลางวันอีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นเห็ดแป้ง ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศในป่า มืดนะครับ ตี 5แล้วยังไม่สว่างนะครับ นี่เราจะดวงดีไหมวันนี้ เราจะดวงดีกันไหมจะได้เห็ดกินกันไหมครับ เขาบอกว่า ส่องไปแล้วถ้ามีเห็ด มันจะเรืองแสงนะครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะเพิ่งเคยส่องนะ ดินก็ยังชื้นๆอยู่นะครับ เห็ดอะไรเอ่ย กินได้ไหม นี่ครับ เดี๋ยว ออกไปให้ป้านะช่วยคัดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันกินได้ไหม ไม่ได้เก็บนานแล้วครับไม่แน่ใจ นี่นะครับ เจออีกแล้วครับกำลังไข่เลยนะครับ นี่ ได้อีกหนึ่งแต้ม มันต้องมีพวกมันนะ นี่นะครับ ได้อีกแล้วครับ เคลียร์ดูก่อน เผื่อจะมีอีกนะครับ นี่ เริ่มได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเจอป้าจะถามป้า ดอกนี้กินได้ไหม นี่คือเห็ดอะไร มาแนวมืดนะครับวันนี้ เห็นเขาส่องกันเราก็อยากส่องเหมือนกัน เห็ดอะไรสีเหลืองๆ เดี๋ยวลองเก็บไปถามยายดู เผื่อเจอแกนะครับ เห็ดเหลืองๆนี่กินได้ไหมหรือเปล่าไม่รู้ ครับเจออีกดอกหนึ่งแล้วนะครับ เห็ดผึ้งนะครับ นี่ เห็ดผึ้งนะครับ นี่นะครับ <laughs> สะสมไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่สว่าง นี่นะครับเจออีกดอกหนึ่งแล้วนะครับ นี่ มาคู่ สองดอก โอ้โหเยอะเลย นี่ ไข่มัน อร่อยอร่อยแบบนี้อร่อยนะครับ โอ้เขี่ยจนกระเด็นเลย <laughs> นี่นะครับ หาไปเรื่อยๆครับเขี่ย นี่อะไรเอ่ย ดู ว้าว ดอกใหญ่ ซะด้วย จะสว่างแล้วนะครับ ได้หากันง่ายๆ นี่ครับกำลังไข่เล็กๆ ครับ ยังไม่เห็นของดีครับวันนี้ ไอ้สีเหลืองๆไปไหนนะครับยังไม่เห็นเลย นี่ครับ เห็ดอะไรเอ่ย โอ้เหี่ยวแล้ว เป็นเชื้อ ก็เริ่มสว่างแล้วนะครับ บรรยากาศป่ารอบข้าง ครับ เขี่ยเห็ดผึ้งจนกระเด็นเลย เอ้ย นี่นะครับ มีรอยเขี่ย ไซเขามองไม่เห็นเดี๋ยวไปถามดูว่ากินได้ไหม นี่ มีรอยเขี่ยทิ้งนะครับ นี่เมื่อกี้ก็ได้ไปถามยายแล้วนะครับ ยายบอกว่ากินได้ นี่นะครับเห็ด แป้ง นี่นะครับ ได้เยอะแล้วนะครับ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่นะครับ เราได้ไปเจอผลไม้ป่า นี่ คืออะไร เขมรเรียกเกียงจาบนะครับ ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ ลืมแล้วลืม อ้าวเจอเห็ด นี่ เห็ดโอ้เละแล้ว นี่ สีขาวๆ สว่างแล้ว เจออีกแล้วโอ้ นี่ ได้อีกแล้ว นี่นะครับผลงานวันนี้ ได้แค่นี้นะครับ เดือนหอบแล้วนะ มีแต่ป่านะครับป่า ผลงานได้แค่นี้นะครับ ได้ประมาณแกงหนึ่ง นี่ หน่อไม้ป่า มันหมดชุดนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยงอกฝนไม่ค่อยตกนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากป่าแล้วนะครับ นี่มาดูผลงานเรา นี่นะครับ นี่ได้แค่นี้นะครับ ก็พอจะได้แกงหนึ่งอยู่ครับ ไม่ได้หานานนะครับช่วงนี้ ต้องโกยเอาฝนไม่ค่อยตกนะครับมันไม่ค่อยออกนะครับ นี่มากับคันแรงนะครับมาตอนเมื่อคืนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครับเอาคุณบาท